สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 นะคะ ชาวธนูคะเกือบตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะแม่หมอก็จะต้องบอกเลยว่าคุณนั้นจะเป็นลัคนาราศีที่มีเสน่ห์เนื้อหอมแบบสุดๆด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปฟินเนาะกับเรื่องของโชคลาภการเงินและความรักที่ดาวศุกร์จะนำมาให้คุณแม่หมอจะพาชาวธนูนะคะไปดูเรื่องใหญ่ของเดือนนี้กันก่อนนะคะนั่นก็คือการขยับย้ายของดาวเสาร์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เดิมทีค่ะดาวเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคนธนูเข้าไปโคจรอยู่ในเรือนเพื่อนฝูงสังคมมากว่า 2 ปีครึ่งทำให้เงินทองที่มีที่หามาได้โดยส่วนใหญ่ของคุณก็มักจะหมดไปกับสังคมการเดินทางนะคะยิ่งพอมีดาวพระราหูย้ายเข้ามากระตุ้นค่ะก็ยิ่งทำให้คุณเป็นคนที่ใช้เงินกันแบบช่ำๆอยากได้อะไรก็จะรีบซื้อหามาครอบครองนะคะเอาละค่ะชาวธนูในวันที่ 13 นี้นะคะดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนจะเข้าไปโคจรอยู่ในภพพันธุที่หมายถึงบ้านครอบครัวการสร้างหลักฐานฐานะเมื่อดาวการเงินของเราย้ายราศีครั้งใหญ่ค่ะก็ย่อมจะทำให้ ในเรื่องของเงินเงินทองทองจะเปลี่ยนไปนะคะชาวธนูจากเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบเดินทางชอบใช้เงินเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะก็เรียกว่าคุณจะหันมาจริงจังกับการสร้างรากฐานสร้างฐานะแบบเต็มตัวนะคะ2 ปีครึ่งจากนี้ไปค่ะก็เรียกว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะเริ่มเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะได้ไปซื้อบ้านสร้างบ้านซื้อรถหรืออาจจะเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆแน่นอนค่ะว่าภาระทางการเงินมันก็อาจจะมีมากขึ้นหนักขึ้นแต่มันก็จะนำพาความมั่นคงในระยะยาวมาสู่ตัวคุณและครอบครัว ส่วนดาวอังคารค่ะก็จะยังโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนการเงินส่งผลทำให้นะคะเดือนกุมภาพันธ์นี้ตัวของชาวธนูเองก็ยังจะมีความขยันหาเงินขยันทำงานอย่างต่อเนื่องในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมจะโคจรเป็นทั้งอุจจาวิลาสและก็ปทุมเกณฑ์ในคราวเดียวกันนั่นก็แปลว่าชาวธนูนะคะมีโอกาสจะได้รับโชคดีๆจากดาวศุกร์ถึง2เด้ง2ชั้น ซึ่งในเด้งแรกประการแรกนะคะด้วยมาตรฐานปฐมเกณฑ์ของดวงดาวนับว่าจะเกื้อหนุนให้คุณนะคะจะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมช่วงนี้จะทำอะไรนะคะผู้คนรอบข้างรอบตัวก็จะมีความเมตตานะคะอยากจะสนับสนุนอยากช่วยเหลือหรือจะช่วยผลักดันให้คุณนะคะจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตหรือว่าคนรอบข้างรอบตัวนะคะจะช่วยคุณแก้ไขปัญหาจนสามารถผ่านพ้นอุปสรรคที่มีไปได้ส่วนในประเด็นที่2ก็คือนะคะด้วยมาตรฐานอุจจาวิลาสของดาวศุกร์นั้นนะคะจะตรีโกณไปถึงดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวที่เล็งลัคนาพอดีตรงนี้ถือว่าดวงดาวจะช่วยดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโชคให้เข้าหาบางคนค่ะช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่อยู่ๆก็จะถูกหวยจะรวยโชคจะได้เงินได้ทรัพย์มาแบบฟลุกๆนะคะหรือบางทีก็จะได้เงินเพราะความรักความเสน่หาเช่นคนรักจะให้เงินทองของฝากหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีจะช่วยเติมเงินโอนเงินนะคะให้คุณไปลงทุนให้โอกาสในการสร้างอาชีพกันนะคะ13 กุมภาพันธ์ค่ะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมถือว่าตรงนี้นะคะจะส่งผลทำให้ชาวธนูเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะต้องเดินทางพบปะเจรจากับผู้คนที่หลากหลายมากขึ้นแต่ข้อควรระวังนั้นก็มีเช่นกันเพราะว่าดาวพุธกับดาวพระราหูจะโคจรปะทะกันนั่นก็แปลว่านะคะเกือบตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้คำพูดคำจาของชาวธนูนะคะบางทีมันจะดูโผงผางไม่เข้าหูคนอื่น หรืออาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่คุณจะปากจัดจะชอบขัดแย้งและชอบถกเถียงกับคนที่มีแนวความคิดที่ไม่ตรงกันกับคุณบ่อยขึ้นนะคะ ดวงการงานดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรสถิตอยู่ในราศีกุมไปตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ทีนี้ค่ะพอดาวการงานโคจรเป็นสหัชชะนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์นะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางติดต่อประสานงานอาจจะต้องพบปะพบเจอผู้คนบ่อยมากขึ้นใครที่ทำธุรกิจนะคะทำงานขายงานที่จะต้องพบเจอลูกค้าหรือว่าจะต้องเจรจาตกลงใดๆช่วงนี้ถือว่าคุณมีเกณฑ์จะได้ลูกค้าใหม่คู่ค้าใหม่หรือกำลังจะได้เซ็นสัญญานะคะจะมีข้อตกลงเกี่ยวกับการซื้อขายในระยะยาวเกิดขึ้นค่ะ8 กุมภาพันธ์นะคะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาเป็นปฐมเกณฑ์และอุจจาวิลาสก็ถือว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมจากดาวศุกร์นะคะจะช่วยหนุนทำให้ธุรกิจการงานการค้าของชาวธนูจะรุ่งเรืองจะเฟื่องฟูยิ่งกว่าใคร คนที่ทำงานเจรจางานเซลล์งานค้าขายงานนายหน้าถือว่านะคะหลัง 8 กุมภาพันธ์ไปแล้วคุณจะมีความโดดเด่นค่ะยอดการค้าการขายก็นับว่าจะดีกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำนะคะก็กลายเป็นว่าช่วงนี้จะได้เป็นคนโปรดของเจ้านายนะคะมีอะไรก็ชอบเรียกใช้เรียกหาคุณและถ้าหากงานเยอะยังไงนะคะตัวของคุณก็จะต้องบอกให้เจ้านายรู้ด้วยนะคะเพื่อที่เขาจะได้แบ่งงานให้คนอื่นไปทำบ้างนะคะ ดวงการเงินจุดที่โดดเด่นมากๆของชาวธนูในช่วงนี้นะคะแม่หมอก็จะต้องยกให้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะที่จะโคจรได้มาตรฐานที่ดีนะคะตรีโกณไปถึงดาวประจำตัวในราศีธาตุลมถือว่าดาวศุกร์จะเสริมนะคะทำให้การเงินรายได้ของชาวธนูจะมีเข้ามาจากหลากหลายทางนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าตัวคุณนะคะจะหาเงินได้ไม่ยากลำบากนักนะคะเพราะว่าจะมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์นะคะเงินที่หวังเงินที่รอก็มีเกณฑ์จะได้สมใจนะคะบางคนก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่จากการค้าขายจากค่าคอมมิชชั่นนะคะหรืออาจจะได้เงินพิเศษเงินเสริมจากงานประจำอีกต่างหากเอาละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อคุณมีดาวอังคารในเรือนการเงินนั้นนะคะมุมหนึ่งก็แปลว่าเจ้าชะตาจะขยันหาเงินหนักมากนะคะแต่อีกมุมนะคะก็จะแปลว่าเราใช้เงินเก่งไม่แพ้กันชาวธนูคะอะไรที่ไม่จำเป็นหรือว่ามันเป็นของที่ฟุ่มเฟือยเป็นไปได้เราก็จะต้องยับยั้งชั่งใจกันบ้างนะคะส่วนดาวเสาร์ค่ะที่จะย้ายราศีนั้นนะคะก็ถือว่าดาวเสาร์ก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนความคิดของคุณนะคะให้นึกถึงความมั่นคงนึกถึงอนาคตที่มากขึ้น Anyway นะคะจะหาว่าแม่หมออวยคุณก็ได้ค่ะชาวธนูเพราะแม่หมอคิดว่าดาวศุกร์นะคะที่จะเข้าไปโคจรร่วมกับดาวพระราหูราชาแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นนะคะดาวคู่นี้นี่แหละค่ะที่จะช่วยส่งโอกาสให้คุณเฮงปังมีเกณฑ์จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะถือว่าคุณนะคะจะเป็นราศีที่กำลังจะได้รับทรัพย์รับโชคแบบไม่คาดฝันและเลขนำโชคของชาวธนูในช่วงนี้นะคะก็จะมาจากการเดินทางมาจากเพื่อนการซื้อตามเพื่อนหรือว่าฝากเพื่อนซื้อให้ประมาณนี้นะคะ ดวงความรักก็ด้วยมาตรฐานปฐมเกณฑ์ของดาวศุกร์นะคะที่โคจรโยกหน้าลัคนาเกิดก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวธนูช่วงนี้จะเป็นคนที่หล่อสวยและก็รวยมากกว่าใครอีกทั้งช่วงนี้คุณก็ยังมีดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาด้วยนะคะก็เรียกว่าความรักของคุณจะโดดเด่นเอามากๆสำหรับคนที่โสดนะคะคุณจะดูดีมีเสน่ห์กับคนรอบตัวนะคะทำให้มีโอกาสที่จะได้พบรักแบบกระทันหันและความรักความสัมพันธ์ของคุณก็เรียกว่าจะมาแบบรวดเร็วพัฒนาเร็วค่ะคนที่มีคู่มีแฟนนะคะช่วงนี้ แฟนก็จะให้ความสำคัญกับคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะให้ของขวัญให้ช่อดอกไม้ในช่วงวันวาเลนไทน์ ภาพรวมก็แฮปปี้มีความสุขดีค่ะ แต่ทีนี้นะคะสำหรับดาวศุกร์ที่คู่กับดาวราหูนั้น อาจจะกลายเป็นว่านะคะ การที่เราดูดีมีเสน่ห์จนเกินไปนี่แหละ จะทำให้แฟนระแวงสงสัยจะขี้หึงขี้หวงคอยติดตามคอยเช็ค จนตัวคุณนั้นก็จะมีความรำคาญเกิดขึ้นได้ค่ะ ดวงสุขภาพสำหรับชาวธนูเนาะช่วงนี้แม่หมอมองว่าคุณจะต้องระวังในเรื่องของศัตรูและก็คู่แข่งขัน เพราะว่าดาวศุกร์นั้นนอกจากจะเป็นดาวลาภะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริเดิม นั่นก็แปลว่าหลายคนนะคะจะเกิดทุกขลาภนะคะ ดวงดีก็จริงแต่ก็จะชอบถูกใส่ร้าย ถูกนินทา หรืออาจจะเกิดปัญหาเกิดข้อขัดแย้งกับเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวและแน่นอนนะคะ การที่ดาวพุธไปเจอกับดาวพระราหูตรงนี้ก็ยิ่งจะกระตุ้นให้คุณอารมณ์เสียง่าย หงุดหงิดง่ายเพราะคำพูดของคน บางครั้งบางทีนะคะ ก็จะมีคำพูดที่ไม่ดีลอยมาเข้าหู จนทำให้คุณจะรู้สึกขุ่นเคืองใจอยู่บ่อยๆนะคะ สรุปภาพรวมดวงชะตาเนาะชาวธนูในช่วงครึ่งเดือนนี้ ก็น่าจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้ lucky in game แถม lucky in love ค่ะ ชาวธนูก็มีเกณฑ์จะได้คู่ได้ partner ที่ดีนะคะ เข้ามาช่วยกันทำมาหากิน การเงินก็ยังแรงจัดจ้านด้วยพลังของดาวอังคารในราศีมังกร แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าได้เงินมาเยอะเราก็จะต้องแบ่งจะต้องบริหารให้ดี เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก็เรียกว่ารอให้คุณเอาเงินไปสร้างบ้านสร้างตัวอยู่นะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวธนูนะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ